เรื่องเล่าหลอน สยองขวัญ
ลุงบุญมีแกเป็นคนขยัน โดยในแต่ละวัน ลุงบุญมีแกจะออกไปหาปูหาปลาตามทุ่งไร่ทุ่งนา และก็ตามหนองน้ำ ลุงบุญมีแกอยู่คนเดียว แกไม่มีครอบครัว ลูกหลานแกก็ไม่มี แต่ก่อนแกอยู่กับพี่สาวสองคน จนอยู่มาวันหนึ่งพี่สาวของแกได้ตายไปจากแก จึงเหลือแกอยู่คนเดียว โดยกิจวัตรประจำวันของลุงมีคือการไปหาจับปูจับปลาตามหนองน้ำ ตอนเย็นแกก็จะไปวางตะข่าย เพื่อดักปลาหรือปักเบ็ด พอตอนเช้าของอีกวัน แกก็จะไปเก็บตะข่ายที่แกวาง แล้วก็ไปเก็บเบ็ดที่แกปักไว้ ซึ่งบ้านของแกอยู่ใกล้กับริมหนองน้ำ แกปลูกบ้านอยู่บนที่ที่เป็นสาธารณประโยชน์ของหมู่บ้าน เพราะว่าครอบครัวของแกมีฐานะค่อนข้างที่จะยากจน แต่แกก็เป็นคนดีของหมู่บ้าน ถ้าในหมู่บ้านมีการมีงาน เช่นงานบุญ งานบวช งานแต่ง หรืองานศพ หรือว่างานอะไร แกก็จะเป็นคนไปช่วยเขา ตั้งแต่ก่อนที่จะเริ่มงาน ช่วยจนถึงเขาเสร็จงาน ไปช่วยเขาในการจัดเตรียมสถานที่ในการจัดงาน โดยผู้คนในหมู่บ้านต่างรักใคร่แกมาก เพราะว่าแกเป็นคนดีไม่กินเหล้าไม่กินยา พอมีงานวัดประจำปี แกก็จะเป็นคนไปช่วยงานวัด ช่วยเตรียมสถานที่ ช่วยเตรียมงาน ก่อนที่จะมีการเริ่มงานอยู่เป็นประจำของทุกปี ซึ่งตอนนั้นลุงบุญมีแกมีอายุประมาณ 70 กว่าปี รายได้ของแกก็จะมาจากการที่แกไปจับปูจับปลามาขาย ก็พอที่จะเลี้ยงชีวิตของแกให้อยู่ได้ไปวันๆ โดยไม่ขัดสน เพราะว่าแกเป็นคนที่สมถะ ผมทราบมาว่าแต่ก่อนลุงบุญมีแกเคยบวชมาก่อน และก็ตอนสมัยที่แกเป็นหนุ่มๆ แกเคยไปเป็นทหาร และตอนนั้นพอมีสงคราม รู้แต่ว่าถูกเรียกไปเป็นทหารอยู่หลายปี และแกก็เดินทางกลับมาบ้าน แกเป็นคนหนักเบาเอาสู้ ถ้าใครมีอะไรให้ช่วยงาน เขาก็จะมาเรียกแกให้ไปช่วยงาน ค่าจ้างแกก็ไม่ได้เรียก แล้วแต่เขาจะให้หรือไม่ให้ก็ได้ เมื่อถึงฤดูปลายฝนต้นหนาวประมาณเดือนตุลา ซึ่งใกล้จะถึงงานวัดประจำปีของวัดในหมู่บ้าน โดยปกติลุงบุญมีแกจะไปช่วยงานวัดอยู่เป็นประจำทุกปีไม่เคยขาด ปีนี้ก็เหมือนกัน ลุงบุญมีแกก็ไปช่วยงานเขาในการเตรียมสถานที่ตัดหญ้า ตัดกิ่งไม้ ตั้งโต๊ะเก็บเต็นท์ อะไรที่ทางวัดขอให้ช่วยแกก็ช่วยหมด โดยในวันนั้นเองหลังจากที่แกไปช่วยงานวัดเสร็จ โดยปกติแล้วแกก็จะไปลงตะข่ายเพื่อดักปลาเอามาทำเป็นอาหารหรือเอาไว้ขายถ้าได้เยอะ ซึ่งตอนนั้นเวลาก็ค่อนข้างจะเย็นแล้ว หลังจากที่แกช่วยงานวัดเสร็จก็เกือบจะมืด แกก็ได้ไปดักปลาโดยใช้ตะข่ายที่ข้างหนองน้ำที่อยู่ใกล้บ้านแก ซึ่งหนองน้ำมีปลาค่อนข้างเยอะ แกก็จะนั่งเรือออกไปจากริมฝั่งไม่ไกล แกก็จะลงตาข่ายเพื่อดักปลา ซึ่งเป็นจุดที่แกวางดักไว้เป็นประจำอยู่แล้ว โดยที่แกไม่คาดคิดเลยว่าเหตุร้ายที่สุดในชีวิตของแกจะมาถึง ระหว่างที่แกกำลังลงตะข่ายที่จะดักปลาอยู่นั้น คาดว่าแกน่าจะเกิดอาการหน้ามืดเนื่องจากการทำงานช่วยงานที่วัดแกเกิดเป็นลมหมดสติตกลงจากเรือจมน้ำตาย กว่าผู้คนจะมาเห็นก็ปาเข้าไปตอนเที่ยงวันของวันถัดมาแล้ว เพราะว่าชาวบ้านและหมู่เพื่อนฝูงของแก รวมทั้งพระที่อยู่วัดไม่เห็นแกมาช่วยงานที่วัดเหมือนเคย เขาก็เลยเดินไปหาแกที่บ้าน ปรากฏว่าไม่มีใครอยู่บ้าน ซึ่งกลุ่มเพื่อนฝูงของแก ซึ่งรู้อยู่กันว่าแกจะต้องไปดักปลาจึงได้พากันเดินไปที่หนองน้ำซึ่งห่างไม่ไกลจากบ้าน ปรากฏว่า เห็นมีเรือของแกลอยอยู่กลางหนอง ซึ่งมองไปไม่เห็นคนอยู่บนเรือ เห็นแต่เรือและตะข่ายที่อยู่ในสภาพกองอยู่บนหัวเรือของอีกฝั่ง ชาวบ้านที่เห็นจึงได้พากันแจ้งเจ้าหน้าที่และช่วยกันงมหาร่างของแก พองมได้สักพักไม่นาน กู้ภัยก็เจอร่างของแก ซึ่งจมน้ำอยู่ความลึกไม่ถึง 3 เมตร โดยปกติแล้วแกเป็นคนว่ายน้ำค่อนข้างที่จะเก่ง ซึ่งไม่น่าจะถึงแก่ความตายถ้าแกตกลงไปแบบธรรมดา ทุกคนและเจ้าหน้าที่จึงได้ลงความเห็นกันว่าแกเกิดอาการวูบแล้วเป็นลม จึงได้ตกลงจากเรือแล้วจมน้ำ จากนั้นทางเจ้าหน้าที่ก็มอบให้ผู้นำหมู่บ้านและวัดเป็นผู้จัดงานฌาปนกิจศพของแก โดยในต่างจังหวัดการจัดงานศพก็จะจัดที่บ้านของผู้เป็นเจ้าภาพงานศพ แต่ในกรณีของลุงบุญมี แกไม่มีญาติซึ่งจะสามารถเป็นเจ้าภาพจัดงานศพได้ และวัดก็อยู่ในการเตรียมสถานที่ในการจัดงานบุญประจำปี จึงได้ตกลงกันว่าให้ตั้งศพแกไว้ที่บ้านของแก โดยมีมติว่าจะให้มีการฌาปนกิจศพ ก่อนที่จะถึงงานบุญประจำปี จึงได้ลงมติว่า ให้สวดพระอภิธรรมศพ1 คืน แล้วก็วันต่อมาให้ทำการเผาศพแกได้เลย และจะให้พระมาสวดพระอภิธรรมศพจนครบ3 คืนตามประเพณี แต่ต้องเผาศพแกก่อน เพราะที่วัดต้องเตรียมสถานที่ในการจัดงานบุญประจำปี ในเมื่อทุกคนลงความเห็นแบบนั้นแล้วผู้นำชุมชนจึงได้ตกลงตามนั้นซึ่งผมขณะนั้นอายุได้ 23 ปี กำลังเป็นวัยรุ่นและพ่อของผมกับลุงบุญมีก็เป็นคนที่สนิทกันมากและลุงบุญมีก็สนิทกับผมหลังจากที่ได้มีการนำศพแกมาไว้ที่บ้านซึ่งทางบ้านของแกเป็นหนทางที่ไม่มีไฟเป็นทางดินลูกรังบ้านแกมีไฟจากแผงโซลาร์เซลล์ที่ติดอยู่ในตัวบ้านเพียงหลอดเดียว ในการสวดพระอภิธรรมศพในตอนเย็น จึงเต็มไปด้วยความมืดมิดเนื่องจากไม่มีไฟ แต่ผู้คนในหมู่บ้านต่างรักและเคารพแกมากจึงมาร่วมงานศพแกเป็นอย่างมากโดยแต่ละคนต่างรวบรวมเงินกันมาใช้ในงานศพของแกโดยในเย็นวันนั้นจะมีการสวดพระอภิธรรมศพคืนแรก ซึ่งจะมีการเริ่มสวดประมาณ 2 ทุ่มผมกับพ่อจึงได้เดินทางว่าจะไปร่วมฟังการสวดพระอภิธรรมศพโดยการเดินลัดทุ่งนาที่บ้านของผมกับบ้านลุงแกอยู่ห่างกันไม่มากประมาณ500 เมตรพอมองเห็นกันได้ แต่ถ้าเดินตามถนนธรรมดาประมาณกิโลกว่าถึง2 กิโลผมกับพ่อจึงได้เดินทางโดยการลัดทุ่งนาของชาวบ้านไป เมื่อผมกับพ่อกินข้าวเย็นเสร็จจึงได้เดินทางไปเพื่อร่วมฟังสวดอภิธรรมศพ ในระหว่างเดินทางผมกับพ่อมีไฟจากแบตเตอรี่ที่ติดอยู่บนหัวพ่อเพียงหลอดเดียวบวกกับแสงจันทร์ที่ส่องในยามค่ำคืนซึ่งจะเข้าหน้าหนาวแสงจันทร์จะสว่างกว่าปกติเพราะไม่มีเมฆมาบดบังดวงจันทร์ ประกอบกับสายลมหนาวเริ่มพัดมากับความเย็นของอากาศหน้าหนาวทำให้ผมหนาวสั่นไปทั้งตัว แต่ผมกับพ่อก็ต้องไปเพราะว่า อยากจะไปร่วมฟังสวดอภิธรรมงานศพของแก พ่อของผม เดินนำหน้าผมและผมเดินตามหลังพ่อออกไปโดยพวกเราเดินทางไปตามคันนา ลัดเลาะของชาวบ้านซึ่งข้าวในทุ่งนา กำลังสุกงอมกลิ่นหอมของข้าวลอยฟุ้งไปทั่วทางเดินประกอบกับสายลมที่พัดมาทำให้ความหอมยิ่งลอยออกไปไกลพอเดินมาได้สักพัก มองเห็นบ้านแกมีไฟ จากหลอดไฟที่เป็นแผงโซลาร์เซลล์ของแกเพียงหลอดเดียว และมีแสงไฟจากตะเกียง ที่ทำจากขวด M100 แล้วใส่น้ำมันโซลาร์เซลล์ชุบกับผ้าเพื่อทำให้เกิดความสว่างภายในงานให้มากที่สุดผมมองไปดูไกลๆแล้วก็สวยดีเหมือนกำลังเดินทางย้อนยุคในสมัยอดีตพอเดินทางมาถึงที่ที่เป็นทุ่งนารอยต่อกับหนองน้ำแต่ไม่ใช่สถานที่ลุงบุญมีแกตกน้ำจมเสียชีวิตแต่เป็นหนองน้ำเดียวกันแต่อยู่คนละฝั่งแล้วก็อยู่ห่างจากจุดที่แกจมน้ำเสียชีวิตประมาณ500 เมตรได้ระหว่าง ที่ผมกับพ่อเดินทางมาผมรู้สึกว่า เหมือนมีเสียงคนใส่รองเท้าบูทเดินตามหลังผมมาดังตรบตรบผมจึงหันหลังกลับไปมองปรากฏว่าไม่มีอะไร ระหว่างที่ผมเดินทางมา ผมกับพ่อไม่ได้พูดคุยกันเลย มีแต่เดินไปอย่างเดียว ซึ่งทุกคนก็อยู่ในอารมณ์ที่ค่อนข้างจะเสียใจ จึงไม่ได้มีการพูดคุยอะไรกันมาก พอเดินมาอีกสักพัก พ่อของผมก็พูดขึ้นมาว่าเจออะไรอย่าพูดนะ เดินตามพ่อมาอย่างเดียว ผมตกใจเป็นอย่างมาก เพราะถ้อยคำที่พ่อพูดกับผม เหมือนพ่อรับรู้ว่าต้องเจออะไรบางอย่าง หรือว่าพ่อแกเจอมาแล้ว แต่ผมยังไม่ได้เจอเท่านั้นเอง ซึ่งผมได้เดินอีกสักพักจะต้องผ่านกับต้นไม้ซึ่งอยู่ริมหนองน้ำซึ่งเป็นต้นจามจุรีขนาดใหญ่ ประมาณ1คนโอบได้ ด้วยความมืดแต่ก็ได้ความสว่างจากไฟแบตเตอรี่ที่อยู่บนหัวของพ่อ และจากดวงจันทร์ที่ส่องแสง ผ่านเงาของต้นจามจุรีมา ทำให้ผมมองไปเห็นเหมือนมีใครสักคนลักษณะเหมือนกำลังก้มๆเงยๆเหมือนกำลังที่จะปักเบ็ดลงในหนองน้ำ ตอนแรกผมกำลังจะเรียกพ่อว่ามีคนอยู่ข้างหน้า เขาน่าจะปักเบ็ด แต่ผมคิดได้ว่าพ่อแกบอกว่าเจออะไรอย่าพูด ประกอบกับผมคิดขึ้นได้ทันทีว่า มืดขนาดนี้เขาเดินมาได้ยังไง เขาจะปักเบ็ดได้ยังไง เพราะไม่มีไฟติดอยู่ที่ตัวเขาเลย และเงานั้นมีลักษณะเป็นเงาดำๆ แต่ผมรู้ว่าเป็นคนแน่นอน พอเดินมาอีกสักพัก เหมือนเขามองมาที่ผมกับพ่อ เขายืนขึ้น แล้วเขาพูดขึ้นว่า จะไปไหนกัน แล้วพ่อของผมจึงได้ตอบกลับไปว่า จะไปทำธุระ ผมกลัวมาก ผมรีบจับมือพ่อ แล้วพ่อของผมก็จับมือผม เพราะว่าสิ่งที่ผมกับพ่อได้ยินและได้เห็น คือลุงบุญมีแน่นอน เพราะว่าผมจำเสียงแกได้ แล้วลักษณะรูปร่างก็เป็นลุงบุญมี และที่ตรงนั้นก็เป็นที่ที่แกชอบมาปักเบ็ดเป็นประจำอยู่แล้ว หลังจากที่พ่อของผมตอบไป เหมือนลุงบุญมีแกจะหยุดชะงัก ยืนนิ่งอยู่สักพัก เหมือนรอให้ผมกับพ่อเดินผ่านไป ซึ่งมีระยะห่างกันเพียงไม่ถึง3 เมตร แต่ผมไม่กล้าหันไปมองแล้วนะครับ พ่อของผมก็ไม่ได้หันไปมอง ไฟแบตเตอรี่ที่อยู่บนหัวพ่อของผมก็ไม่ได้ส่องไปที่ตัวเขา เราสองคนตั้งหน้าตั้งตาเดินอย่างรวดเร็ว เพื่อให้ออกจากที่นั้นให้เร็วที่สุด ถ้าจะวิ่งก็น่าจะวิ่งไม่ไหว มือเท้ามันชาไปหมด บวกกับอากาศที่ค่อนข้างจะเย็น ก็มีแต่ไออุ่นที่เกิดจากมือของพ่อที่สัมผัสโดนตัวผม ทำให้ผมพอมีสติ พอเดินหลุดมาได้สักพัก เข้าถึงบ้านงาน ผมกับพ่อมองขึ้นไปบนเรือนที่ที่เขาตั้งศพมีรูปแกอยู่หน้าโลงศพ ผมมองดูเหมือนแกยิ้มให้ผม แต่ไม่แน่ใจประกอบกับไฟมันไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่ หรืออาจจะเป็นเพราะผมจิตตกก็ได้ที่เพิ่งเจอแกมาเมื่อกี้ หลังจากนั้นผมกับพ่อก็ร่วมฟังสวดพระอภิธรรมงานศพจนเสร็จ จึงได้เดินทางกลับบ้าน โดยการเดินทางครั้งนี้ได้เดินทางตามถนนและไม่ได้กลับตามเส้นทางเดิมอีก หลังจากนั้นผมกับพ่อก็ไม่ได้เจอวิญญาณของแกอีกเลย